มานะหน้ามนขอกอดแค่จนสักหน่อย กอดแค่เพียงค่อยๆ ไม่ให้รอยกอดมี ทำไมอาภัพยากจนทรัพย์สิ้นดี ขอกอดทีแก้จน แปลกจริงเออ เห็นหน้าเธอพี่เพลอลืมจน ความจนนั่นหรือ เหมือนเพื่อนเกลอเพื่อนเก่า คล้ายดังเป็นเงา คอยนั่งเฝ้า อดทน เหนื่อยหน้าเป็นสนิม อิ่มแค่วันละหน บางวันนี่หนอ เกือบจะท้อความจน มีหน้ามนปลอบใจ กอดสักที จนทั้งปีก็ไม่เป็นไร มามาหน้ามน
โอเคนะครับ ก็เสร็จอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น D-Max 4 ประตูนะครับ 12 นิ้วหลังเบาะนะครับ เลือกใช้เป็นของแบรนด์ Exart ลำโพงประตูนะครับ เลือกใช้เป็นของแบรนด์ DS8 ตัวนี้รุ่นท็อปสุดนะครับ Neodymium นะครับ
ดวงใจ
หน้า Kevlar นะครับ
อุทิศ ไม่เคยคิดนอกใจ
ตัวนี้คู่หนึ่งอยู่เกือบ20,000นะครับ เสียงฟังเพราะมากๆ เรียกว่าฟังดีที่สุดในบรรดาของค่าย DS18 เลยก็คือลำโพงรุ่นนี้นะครับ เสียงแหลมใช้ 350 Neodymium นะครับ รุ่นใหญ่จาก Orion Power Amp 2400.1D จาก Orion Power Amp ขับกลางนะครับ DS8 EXL 1200.4 นะครับ รุ่นใหญ่ลำโพงเลือกใช้เป็นของ DS18 นะครับ รุ่นหลังคู่หลังเป็น Neodymium นะครับโครงแดง แล้วก็เสียงแหลมเป็น 350 Neodymium นะครับ ใช้ของดีติดตั้งถูกต้อง ปรับจูนถูกต้อง ยังไงยังไงก็ได้เสียงดีแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้ของดีถ้าว่างานติดตั้งไม่ถูกต้อง ปรับจูนไม่ถูกต้อง ก็ไม่ต่างกับของตลาดทั่วไปนะครับ ฉะนั้น เจาะจงนะครับ เลือกร้านติดตั้งที่มีคุณภาพ แล้วท่านจะได้ฟังเสียงลำโพงนั้นได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ